สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda GIORNO 125 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Combine Brake นะครับ นี่ฮะ GIORNO นี่จะมีอยู่ 2 รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นตัว Combine Brake นะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว ABS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะครับนี่ฮะ วันนี้ก็วันที่ 13 มีนานะครับ 2568 นะครับ วันนี้อัปเดตราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะครับ เนี่ยสีนี้สวยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสี เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองดำนะครับ คันนี้รถผลิตวันที่ 11 มีนานะครับ 2568 นะครับ สีเหลืองแต่ออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดจ่ายรับรถตอนนี้อยู่ที่ 72,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda GIORNO 125 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 125 cc นะฮะ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะ ตัวนี้เครื่อง 4 วาล์วนะฮะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะฮะ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับสำหรับ Honda GIORNO นะฮะ ตอนนี้เครื่อง 4 วาล์วนะเครื่องยนต์ 125 cc นี่ขายดีทุกรุ่นเลยนะฮะสำหรับ Honda นะฮะไม่ว่าจะเป็น Honda Lead นะหรือว่า Honda GIORNO นะครับ เนี่ย ถังน้ำมันนี่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยถังน้ำมันก็ กดข้างบนนะครับ เนี่ยถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีที่ชาร์จด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ Idling Stop นะเวลาใช้งานก็กดลงนะครับ เวลาเราขับไปแล้วก็จอดนิ่งนะฮะ ประมาณ 3 วินาทีนะเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะเวลาออกตัวก็บิดคันเร่งนิดเดียวนะเครื่องก็ติดสามารถขับต่อไปได้เลยนะครับ สีเหลืองนี่สวยนะครับ แต่ออกเหลืองขาวๆนะครับ ไม่เหลืองมากนะเนี่ยสวยมากนะครับ ข้างหน้าเขาสวยนะครับเนี่ย ถ้าตัว Combine Brake นี่ ฝาครอบไฟหน้านะตรงนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับเนี่ย แต่ถ้าตัว ABS ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะเนี่ย ตัวนี้ระบบไฟนี่จะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนี่จะเป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบหลอดอยู่นะครับ ส่วนยางนะฮะตัวนี้ใช้ยางของดูโรนะฮะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัว Combine Brake นะฮะ ก็มีอยู่ 2 รุ่นให้เลือกนะก็จะเป็นตัว ABS นะฮะกับตัว Combine Brake ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะฮะ สีเหลืองสวยมากนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 72,900 นะครับเงินผ่อนดาวเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 นะครับสำหรับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะครับค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะครับ เงินผ่อนแล้วแต่ลูกค้านะฮะดาวมากส่งน้อยนะครับดาวน้อยก็จะส่งแพงนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ เนี่ย โลโก้เขาสวยนะฮะโลโก้ก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ U-box ก็ใหญ่นะฮะเนี่ย U-box นี่ใหญ่มากนะใส่ของได้เยอะนะฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบนะครับ กันตกก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับเนี่ย ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ GIORNO นี่ประหยัดน้ำมัน 52.6 กิโลต่อลิตรนะครับเติม 1.9 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับผมนะเบาะก็ใหญ่นะครับเนี่ยเบาะใหญ่มาก นั่งสบายด้วยนะครับแล้วก็ ใช้ดีมากนะฮะเครื่อง4วาล์วนี่ออกตัวดีมากนะครับ แล้วก็ขายดีมากด้วยนะครับตอนนี้รถไม่พอขายเลยนะฮะ ตัว ABS สีเทากับสีขาวนี้จะขายดีมากนะครับ ส่วนตัวคอมไบเบรกนะฮะก็ ขายได้เรื่อยๆนะฮะ สีเหลืองนะฮะตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีเหลืองดำนะฮะเงินสดตอนนี้ก็อยู่ที่ 72,900 นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับ 72,900 บาทนี่คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับราคาในทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะสำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่า แต่ละร้านแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะส่วนที่นี่ก็ 72,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ